สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาดูวิถีชีวิตคนรับจ้างเพาะกล้าดำนานะครับ หลังจากตี้เฮาเพาะกล้าเสร็จนะครับ เฮาก็นัดลูกกล้าในวันมาปลูกนะครับ วันนี้ผมก็มาปลูกหื้อลูกกล้า 5 ไร่นะครับ ก็ม้วนกล้าขึ้นรถนะครับ ม้วนกล้าขึ้นรถ นี่ก็เอาไปลงเป๋นบางจุดแล้วนะครับ กล้าในรถนะครับ เฮาก็จะหาบนะครับ โดยใจ๊ขวยนี่แหละครับ หาบไปวางเป๋นจุดเป๋นจุดนะครับ ต๋ามคันนา เพื่อจะหื้อรถดำนาของเฮามาฮับเป๋นจุดนะครับ นี่ครับ มาผ่อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ วางเป๋นจุดเป๋นจุดจี้นะครับ รถของผมก็เป๋นรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวนะครับ เฮาก็ไว้เป๋นจุดนะครับ วันนี้มาด้วยกั๋นสองคนนะครับ เปลี่ยนกั๋นปลูก เปลี่ยนกั๋นหาบนะครับ นี่ครับ วันนี้พื้นที่ 5 ไร่ครับ ก็คงบ่ายๆ คงจะเสร็จแล้วนะครับ ในพื้นที่ 5 ไร่ของเฮานะครับ ก็เป๋นรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวนะครับ เพราะว่านาอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา นาแปลงบ่ใหญ่นะครับ เป๋นแปลงแบบอาจจะเป๋นขั้นบันไดก็ได้นะครับ รถเดินตามแบบสี่แถว เป๋นรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวนี่นะครับ ก็เข้ากับพื้นที่ดีนะครับ นี่ครับ มันก็จะวางไว้เป๋นจุดจี้นะครับ นี่ครับ ฮากกล้าสวยๆ งามๆ เลยนะครับ นี่ก็ปักดำไปแล้วนะครับ นี่ครับ ปักดำไป ทางปู๊นปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ พอปลูกเสร็จก็หน้าต๋าก็ออกมาเป๋นจี้นะครับ ฮากกล้าของเฮางามๆ เลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ ฮากกล้างามๆ สวยๆ เลยนะครับ นี่ก็เป๋นวิถีชีวิตคนรับจ้างเพาะกล้าดำนานะครับ ก็ทำมาหลายปี๋แล้วนะครับ หลังจากตี้เฮาได้พันธุ์จากลูกกล้าแล้ว เฮาก็มาแจ้แล้วก็มาเพาะนะครับ เพาะเสร็จก็เอามาวางคันนาตี้แปลงเพาะของเฮานะครับ ได้ 2 คืนก็ลงแปลงนะครับ ลงแปลงก็รอวันปลูกเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ดีเดย์วันปลูกวันนี้นะครับ ก็นัดลูกกล้ามาปลูก ก็มาถึงก็ระบายน้ำออกจี้นะครับ นี่ครับ ระบายน้ำออกพอดีพอดีนะครับ บ่แห้งเกินไป แล้วก็บ่ล้นเกินไปนะครับ วันนี้ก็มาปลูกด้วยกั๋นสองคน มาด้วยกั๋นสองคนครับ เปลี่ยนกั๋นหาบ เปลี่ยนกั๋นปลูกนะครับ นี่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ผ่อหน้าต๋าแบบงามๆ จี้เลยนะครับ เน้นคุณภาพครับ เน้นคุณภาพนะครับ ผ่อนะครับ ปามาผ่ออันกล้านะครับ กล้างามๆ เลยนะครับ นะครับ ผ่อฮากขาวๆ จี้นะครับ ฮากขาวๆ จี้นะ คุณภาพเต็มเปี่ยมเลยนะครับ นี่ครับ ผ่อครับ นี่เป๋นข้าวมะลิ 105 นะครับ งามๆ นะครับ ความสูงของกล้านะครับ ผมจะไว้อยู่ตี้ 20 เซนนะครับ ประมาณ 20 เซน ถ้ายาวกว่านี้ผมก็จะตัดป๋ายออกนะครับ นี่ตะวาก็ตัดป๋ายออกแล้วนะครับ ยาวนะครับ อายุ 15 วันนะครับ ในก๋านปักดำ ในก๋านปลูกนะครับ นับจากวันเพาะเลยนะครับ ก็จะนัดลูกก้ามาว่าจะปลูกวันไหนนะครับ ผมก็ตื่นเจ๊ามาก็ตี 4 ก็ม้วนกล้าใส่รถเลยนะครับ ม้วนกล้าใส่รถแล้วก็เสร็จแล้วก็มาปลูกหื้อลูกก้าเลยนะครับ วันนี้มาถึงนี่ก็ 6 โมงเกิ่งนะครับ นะครับ คลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้จุคนนะครับ จะใดก็จะลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ